อุ้ย เอ๊ รถไข่คุ้นๆนะ โอ้รถไข่คุ้นๆนะเนี่ย โอ้โหหัวหน้าจร๊ยนี่เอง หัวหน้าจร๊ยจอมโหด <laughs> กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งแล้วก็แฟนเพจ X ดัมซิ่งด้วยนะครับผม โอ้โหหลังจากว่า เจ้าแคทนี่หยุดงานไปหลายวันครับวันนี้มาโซโล่แล้ว กับหัวหน้าจร๊ยจอมโหด โอ้วันนี้ก็น่าจะมาทำงานชั่วโมงครับ ชักล่องน้ำ ที่เคยมาขุดสระที่ก่อนนี้แล้วครับผมโอ้ขุดขุดโค้งโค้งมาแล้วพี่น้องเอ้ย ให้ตายสิอย่างเงี้ย โอ้คิดถึงหัวหน้าจร๊ยเสียเหลือเกิน ไม่ได้เจอกันนาน หูงอกเลยนะเจ้าแคทอะ <laughs>
หูหนวกที่ไหน
หูหูงอกหูงอก
เออก็หู
จอดนานโวด
เหลือหาง เหลือหางนะคะคนขา ตอนนี้ก็ทุกคนนั่งไปล่าง
โอ้อย่าหยุดนานเถอะ เอฟ ซี คิดถึง <laughs>
แรงเหรอ
ฮะ เออ เอฟ ซี เอฟ ซี ถึงคิดถึงหัวหน้าจร๊ย อันนี้เสียเหลือเกิน
วันนี้ไม่มีโปรแกรมออกไปไหน
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
นี่ค่ะ
มีบอกว่าจะไปซื้อของตอนเช้าขอบอกเป็นกะตอนบ่ายนะไหม
มีข้อตกลอง
ใช่
ข้อต่อรองกันก่อน
ใช่
นิดหนึ่งก็ยังดีใช่ไหมเอ๊ะ
ใช่
จะไม่
<laughs> ถ้ามาไม่ทันนี่งานเสร็จแน่นอน
เสร็จไหมอ่ะ
เขาบอกสองฝั่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะอีกยาวไกลนะทุกคนค่ะอีกยาวไกลนะโอ้ย
ใช่ไหม
เออเขาเรียกว่าอะไรนะขุดรูขุดร่องเนี่ยไปนู่
สุดนู่นน่ะ
น ฟังแต่เสียงนะคะฟังแต่เสียงว่านู่นป่ากล้วยนู่นน่ะทุกคนเห็นไหมเขียวเขียวอ่อนๆนู่นน่ะ ชักถึงนู่น
อู้ถึงปากกล้วยนู่นนะ ใช่เหรอ ไม่ใช่แค่ปากไม้ปากนี่เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ย
แต่ที่ของเขาอะถึงนู่นเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่แต่คอยดูว่าเจ้าเจ้าของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ใช่
แต่ถ้าถึงนู่นนี่ก็ยังไกลเลย ก็คอยดูว่า
นี่ครับ เอฟ ซี ครับคิดถึงหัวหน้าจร๊ยหรือว่าเจ้าแคทโอ้โหหยุดงานเสียเหลือเกินหล่อเราเอาการครับจอดจนหูงอก <laughs> หัวหน้าจร๊ย หัวหน้าจร๊ยสวัสดีครับ <laughs> เออทักทายทักทายโอเคโอเค <laughs> ไม่ได้เจอนาน ขอหน่อยขอหน่อย คิดถึงแรงมากคิดถึงหัวหน้าจร๊ยแรง
ไอเอ็กซ์มันเอาความจริงค่ะ
วันนี้เราก็ไม่ได้มารถกระบะนะทุกคนแว้นมาอย่างไว
โอ้ยเอ็งเอ้ยอาจารย์บีให้หน่อยเอ็งเอ้ย
ก็บอกอาจจะระบีอยู่ใส่ นี่แหละเขาบอกว่าจอดโดน
อ๋อก็โดนเมื่อเช้าแกก็เห็นมาอัดนะ
วันนั้นก็อัดเดจอดอ่ะวันที่จอดที่ประเทศรถคันใหม่อ่ะ
ก็เอาไม่ได้โยกแถว
อืมอัดจนเต็มอ่ะ เอาเครื่องยิงล้มด้วยอัดอ่ะ ปัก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 อยู่มันน่ะ
ก่อนมาเห็นเขาไอ้ไอ้
นี่แหละมันกำลังแบบว่า
เขาตื่นเต้นนะวันนี้เขาได้ออกงาน
เออ ใช่
ไง
ใช่
สามารถ
ใช่ไหม <laughs> โอ้ย
โอ้ยตื่นเต้นค่ะทุกคนค่ะได้อะไรนะ
หัวหน้าจุ้ย
ขัดอ่าขัดสนิม เต้นได้ออกมา ขัดจาระบีแก้ก้นแข็ง นะคะทุกคนค่ะ
นี่ครับนี่แหละชักล่องได้พอดีเลย
เจ็ดโมงครึ่งก็ออก
นี่ครับโอ้หัวหน้าจร๊ยมีปีกอย่างงี้มันก็ ดีเหมือนกันนะเนี่ย แหมเนื่องจากหยุดงานหลายวันครับคิดถึงหัวหน้าจร๊ยไหมล่ะ เอฟ ซี เอ้ย นี่แหละ เอฟ ซี บอกเมื่อไหร่หัวหน้าจร๊ยจะออกงานคิดถึงหัวหน้าจร๊ยแล้ววันนี้นะครับพามาชมแล้ว <laughs> ออกงานแล้ววันเนี้ย ไอ้ตายสิ วันนี้เราก็เปลี่ยนแนว พอดีว่ารถมอไซค์ไม่ได้ขับนาน เปลี่ยนบรรยากาศ ถ่ายรถเฮียสายก็คนดูดีเด้รถไถ
แต่ไม่เก็บอยู่
ใช่ไหม นี่ครับ นี่ก็ชักล่องไปถึงนู่นแหละก็สองฝั่งนะพี่น้องนะ แล้วก็เห็นไม้ปักว่าใจกลางด้วย น่าจะตรงนั้นด้วย ไปมาไปมาก็จะเป็นโคกหนองนาได้ตรงนี้น่ะ
ก็เขาจะทำ
ใช่ไหม นี่ครับก็ จวดจาดครับ เราไม่ได้เจอหัวหน้าจร๊ยเกือบเป็นอาทิตย์อะ แม่เจ้าแคทนี่จอดอยู่โกดังนี่จนหูงอก <laughs> โอ้เอาจมูกเอาปากมาติดด้วยลูกพี่ นี่ครับก็ นานๆจะได้ออกงานครับผมตื่นเต้นครับ <laughs> จ้วงเอาจ้วงเอาเลย ตรงนี้ก็ที่เคยมาชักล่องขาไว้นะครับผม ที่ เอฟ ซี บอกว่า สระลูกนี้ประมาณกี่ชั่วโมงนั่นแหละ ที่เรียกว่าที่หัวหน้าจร๊ยมาขุดที่เฮียสาหาให้ครับ นี่ก็ออกปฏิบัติการแล้ว แหม่ หัวหน้าจร๊ยนี่ อย่าหายแบบนี้อีกเด้อ <laughs> เอกดำซิงอยู่บ่ได้เด้ <laughs>
ใช่หรอ
ใช่ นี่ครับก็ชักล่องข้างด้วย ดูก็ตีเป๊ะครับ องศา แก้ไขสองสามรอบครับจนได้ครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเคินครับผมมือใหม่ครับ <laughs> ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ค่อยแกล้ง กำลังขึ้นเคินครับผม
เป็นตะจิกเอาดีนะเอาไปทำด้ามขวาน นะ
มันยาวไหมล่ะ
ไม่รู้มันยาวไหม มันแคะไหมฮะ
ก็ดูว่าน้ำมันออกมา
ไม่นั่นน่ะอยากได้ไม้นั่นน่ะ
สำคัญยามันจะยาวท่อนยังไงหรือว่าเป็นรากมัน
ไม่ถ้ามันไม่ยาวนะไปทำด้ามขวานเองเอ้ยเนี่ยไม้อย่างดีเลยนะเนี่ย
สวย สวยนะ
ใช่
จะลงไปดูให้ นี่ครับ ยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมนี่
ยังค่ะแต่ลงคลิปไปแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็โทรกิ้งกลางมาครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ